ต่อมาใบที่แปดสิบสอง พยุงคนแก่เดิน นะครับ มันบ่งบอกถึงความรู้สึกที่เป็นห่วงเป็นใยกันนะ รู้สึกถึงความอบอุ่นอุ่นใจนะ มีคนช่วยประคับประคอง การพึ่งพาอาศัย คนอื่นนะ ต้องมีคน คนอื่นมาช่วยประคับประคองช่วยทำให้มันดีขึ้น ช่วยให้มันสามารถทรงตัวได้อยู่ได้ คุณจะไปไหน ไปคนเดียวไม่ได้ต้องมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ตอนแก่ก็จะมีลูกมีหลานดูแล ข้อดีก็คือไม่ว่าธุรกิจจะ ทิ้งมันไปยาวนานแค่ไหน ก็ต้องมีลูกน้องบริวารคอยช่วยดูแลคอยช่วยจัดการให้ นะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี นิสัยเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบ ช่วยเหลือชอบดูแล คนอื่นอาจจะเป็นผู้สูงอายุหรือคนเจ็บป่วยนะเป็นคนที่มีความกตัญญูต่อบิดามารดาแต่งกายมีรสนิยม ชอบแต่งกายด้วยเสื้อผ้าดูดูดีมีราคานะรู้จักแล้วก็ ใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในชีวิต นะ มันเป็นเรื่องราวของคนคน ของ ของคนหนึ่งอะที่ไม่สามารถจะพึ่งพาตัวเองได้นะ อาจจะได้แต่ว่าก็จะทุลักทุเลหน่อยลำบากหน่อยช้าหน่อยนะ ถ้าเกิดว่ามีคนมาช่วยเนี่ยก็จะทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นดีเร็วขึ้นสะดวกสบายขึ้น อาจจะเป็นเพราะด้วยสภาพร่างกายที่มีอายุค่อนข้างมากแล้วไม่ค่อยแข็งแรงมีโรคมีภัยนะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ หรืออาจจะหมายถึงพวกจำพวกของเก่าที่ใช้มานานและกำลังเสื่อมสภาพก็ได้นะถ้าเกิดว่า ทายในเรื่องของสิ่งของ นะครับ ต้องพึ่งพา อุปกรณ์กลไกบางอย่างในการทำงานนะเมื่ออ่านถึง หญิงชรานะที่กำลังใช้ไม้เท้าพยุงนะ ถ้าเปรียบเป็นอุปกรณ์หรือเครื่องมือหรือว่าเครื่องจักรเนี่ย ก็ต้องอาศัยบางสิ่งบางอย่างในการช่วยนะครับ นอกจากให้ อุปกรณ์แล้วยังต้องพึ่งพาคนอื่นให้ช่วยเหลือด้วยนะ เท่ากับว่า ไม่ว่ายังไงงานนี้ก็ต้องพึ่งพาคนอื่นจาก จากในหลายช่องทางไม่ว่าจะไม้พยุงหรือว่าตัวคนช่วยพยุงอีกนะครับ ถ้ามองจากมุมหญิงสาวล่ะมุมหญิงสาวก็เป็นการให้ความช่วยเหลือ เป็นการให้ความร่วมมือ นะช่วยเหลือ คนที่ช่วยตัวเอง ไม่ค่อยได้หรือช่วยตัวเองได้ยากนะ ช่วยประคับประคองช่วยให้คนอื่นสามารถไปต่อได้ทำงานได้เดินไปได้อาจจะไปเข้าห้องน้ำไปสูดอากาศข้างนอกนะไม่ใช่การเข้าไปทำแทนนะแค่ไปช่วยนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยใส่เสื้อคนละสีแต่ว่ามีลวดลายที่เหมือนเหมือนกันอาจจะบ่งบอกบอกว่าเป็นเป็นลูกเป็นหลานหรือว่ามีความเกี่ยวพันทางสายเลือดนะครับ สายตาคนสูงวัยนะ ตรงนี้เหมือนมี มีความรู้สึกไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่นะหรืออาจจะเป็นหวาดระแวง หรืออาจจะมีสาเหตุหลายอย่างนะเช่นอาจจะจับแขนแรงไปหรือเปล่าหรือว่างอนอยู่หรือเปล่าหรือว่ากำลังพยายามเรียกร้องความสนใจนะ หรือกำลังไม่พอใจในสาเหตุอื่นๆก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับ บางทีเนี่ย คนเป็นแม่ เป็นญาติผู้ใหญ่อาจจะรู้สึกงอนลูกหลานนะ พออยากจะให้ดูแลเอาใจใส่ นะครับ มันก็มีบ้าง นะในช่วงที่เจ็บป่วยมาก็ถ้าเขาไม่มาหาไม่มาดูแลก็จะรู้สึกงอนแต่พอมาแล้วก็ จะรู้สึกดีใจ นะครับ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันก็หมายถึงเจ้านายที่สืบทอดความรู้และกิจ และธุรกิจให้กับลูกน้องนะหวังว่าลูกน้องเนี่ยจะประคับประคองธุรกิจนี้ไปได้หรือเจ้าของธุรกิจที่ให้ลูกน้องประคับประคองดังนั้นคุณเองก็จะกลายเป็นคนสำคัญ ถ้าคุณอายุมากหมายถึงตัวคุณเองก็มีลูกน้องบริวารที่ดูแลคุณเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้น ความผูกพันความสัมพันธ์ก็ถือว่าดี การเงินล่ะ การเงินนะมอง มองไม่เห็นนะแต่สามารถบอกได้ว่า เมื่อไหร่ที่มีปัญหาเรื่องการเงินเงินกิจเงินติดขัดอะไรเงี้ยก็จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากอีก อีกฝ่ายอีกคน แน่นอนนะครับมีคนช่วยเหลือแน่นอนช่วยประคับประคองช่วยพยุงให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับ ความรักก็คงเป็นเอ่อเป็นคน ที่ไม่โดดเดี่ยวแน่นอนนะมีคนมีคนคอยดูแลเอาใจใส่อยู่ตลอดเวลา ก็ก็ต้องบอกว่าพ่อแม่ ญาติพี่น้องผู้ใหญ่อะไรก็พึ่งพาลูกหลานได้ นะครับมันไม่ได้บอกว่าอยู่กับสามีหรือว่าอยู่ด้วยกันกับสามีตลอดนะเพียงแต่ว่ามีคนดูแลแน่นอนนะครับ